ไม่น่ามีฮะต้องถามคนเจ็บไม่น่ามีอย่างนี้เขาน่าจะเหินไปเอง
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึง จุดบ่อวิน ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า มีรถยนต์เก๋งเสียหลัก ชนเสาไฟฟ้า มีผู้ได้รับบาดเจ็บ จึงนำกำลังพร้อมเจ้าหน้าที่อาสาไปยังที่เกิดเหตุ บนถนนสาย สามสามหนึ่ง ฝั่งขาเข้าอำเภอสัตหีบ หมู่สี่ ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อไปถึงพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อปอร์เช่ สีขาว หมายเลขทะเบียนขอไข่ ขอไข่ ขีด หนึ่งเก้า ชลบุรี สภาพฝั่งคนขับพังเสียหายทั้งแถบ ล้อหลังฝั่งคนขับหลุดออกมาอยู่ข้างรถทั้งยวง มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย สวมเสื้อสีแดง กางเกงขายาวสีดำ ไม่ทราบชื่อและนามสกุล นอนได้รับบาดเจ็บอยู่ภายในตัวรถ ทางพลเมืองดีจึงได้ช่วยกันนำตัวออกมาจากรถและประสานให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือ เบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการเจ็บสะโพกและปวดช่วงบริเวณขาข้างซ้าย เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจึงต้องใช้ตัวบล็อกหลังและดามที่เท้าข้างซ้าย ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา เพื่อให้แพทย์ทำการช่วยเหลือและรักษา ส่วนสาเหตุนั้นน่าจะขับมาด้วยความเร็ว ประกอบกับฝนตกลงมาอย่างหนัก จึงเสียหลักปีนขึ้นฟุตบาทก่อนที่จะไปชนกับเสาไฟฟ้า และถลายมาจอดอยู่ริมถนน ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาบันทึกภาพในที่เกิดเหตุ ก่อนจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ต้องถามคนเจ็บไม่น่ามีอย่างนี้เขาน่าจะเหินไปเอง
น่าจะลื่นไปฟาด